แวะร้านขนมหวานซื้อลอดช่องน้ำกะทิกับกล้วยบวชชีก่อนนะคะ
กินไหมลอดช่องอ่ะ เอาไหนชี้ <laughs> อันไหนชี้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องนิกกี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวตลาดนะคะไปหาซื้อของกิน เราจะไปดูว่ามีของกินอะไรที่ตลาดบ้างน่ากินนะครับ Let's go ไปกันเลย ตอนนี้เรามาถึงตลาดแล้วนะคะ นี่ร้านกุ้งเผาตัวโตๆเลย ที่ตลาดเดี๋ยวนี้คึกคักมากเลยนะคะ คนเริ่มออกมาซื้อของกันเยอะขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ต้องใส่แมสเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ โควิดยังไม่หายไปไหนนะคะ นี่อันนี้ร้านขนมหวาน อันนี้ขนมจีนน้ำยา นี่แล้วก็ร้านขายกล้วย นี่ขนมเปี๊ยะก็มี โน่นข้างหน้าโน่นยายนึกกับน้องนิกกี้นะ เดินไม่รอแม่เลย รอด้วย รอด้วย อันนี้ร้านขายกุ้งนะคะ มีแต่กุ้งทั้งนั้นเลย เดินมาทางนี้แม่ก็เหมือนจะได้กลิ่นหอมๆอะไรนะน้องๆ คุ้นมาก โอ้ นี่ไง ทุเรียนนี่เอง หอมทุเรียนนี่เองค่ะน้องๆ แม่เดินตามมาทันน้องนิกกี้กับยายนึกแล้วนะ นี่ยายนึกแวะซื้อกุ้ยช่าย มีทั้งแบบไม่ทอดแล้วก็แบบทอดแล้วนะน้องๆ เดี๋ยวแวะซื้อกุ้ยช่ายกันก่อนนะ ปะเราไปเดินต่อดีกว่า นี่มาอีกซอยหนึ่งแล้วนะ มี3ซอยนะ นี่ อันนี้จะเป็นร้านขายหมูทอด ไส้ทอดนะน้องๆ อันนี้ร้านขายขนมขบเคี้ยวต่างๆนะ ร้านนี้ขายปลาเผานะ แล้วก็มีปลาหมึกย่างด้วย แม่ชอบมาซื้อปลาหมึกย่างร้านนี้น้ำจิ้มเด็ดมาก นี่มีลูกชิ้นทอด มีปลาทอด แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นร้านขายขนมอีกแล้ว ถัดไปก็จะเป็นร้านไก่ทอดข้าวเหนียว เดินมาเจอร้านยำนะน้องๆ มียำหลากหลายมากเลยดูสิ แต่แม่อยากกินยำเล็บมือนางนะ เอาสักถุงนึงไปกินดีกว่าแซ่บๆ
หล่นสิ
มาค่ะ เรามาเดินกันต่อค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ตลาดใหญ่มาก ของขายก็เยอะ ร้านนี้ขายเป็ดค่ะ ร้านนี้ขายหอยแครง หอยแมงภู่ หอยนางรมค่ะ หันกลับมาร้านขนมหวานนะคะน้องๆ คุณยายซื้อกล้วยบวชชี แล้วก็แม่เอา
เอาลอดช่องนั่นน่ะ
ลอดช่องน้ำกะทินะคะ
เออ กินไหมลอดช่องอ่ะ เอาไหนชี้ <laughs> อันไหนชี้ นี่ดูอันนี้อันนี้อะไร อันนี้ทุเรียนนี่ทุเรียนกับสับปะรด นี่ กินเยอะมาก ของกินเยอะมากเลย
ร้านนี้ขายลูกชุบนะคะ น้องๆเคยกินไหม
อะไรนะ
อันนี้ร้านขาหมูนะคะ น่ากินมาก ข้างๆกันก็จะเป็นร้านขายลูกชิ้นทอด กินลูกชิ้นติดคอก็ต่อด้วยร้านน้ำได้เลยค่ะ อยู่ข้างๆกันเลย
นี่มาซื้อเครป ซื้อเครป
เดี๋ยวเรามาแวะซื้อเครปกันหน่อยนะคะ คุณยายนึกอยากกินเครป แล้วก็ซื้อให้น้องนิกกี้กินด้วย น้องนิกกี้ก็ชอบกิน ระหว่างรอเครปนะคะ เดี๋ยวแม่จะพาเดินดูตลาดอีกสักนิดนึงนะคะ อันนี้ร้านขายขนมครก นี่ อันนี้ร้านขายปลานึ่งนะคะ ร้านเนยกรอบสุดฮิตก็มีนะคะเนยกรอบไหมคะ มีรสนูเทลล่า <laughs> อย่าว่าไปที่ตลาดนี้ข้าวเหนียวมะม่วงก็มีนะคะ เจอร้านของหวานอีกแล้ว ร้านขนมเค้กค่ะ ผัดไทยบะหมี่หมูแดงก็มีค่ะ ข้าวจี่ก็มีเด้อจ้าพี่น้อง เครปเย็นจ้ะเครปเย็น โอ้โห ตลาดนี้ของหวานเยอะเหมือนกันนะเนี่ยหมูสะเต๊ะจัดไปค่ะน้องๆ ทุกคนหิวกันไหมคะ อาหารเยอะมากเลยนะที่แม่พาเดินตลาดเนี่ยนี่เราได้เครปแล้วนะคะน้องๆ ป่ะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะ ไปกินข้าวกัน
รถเยอะมากนะคะ
รถเยอะมาก ไปค่ะกลับบ้านกัน เดินตลาดกันจนเย็นเลย พระอาทิตย์จะตกดินอยู่แล้วเนี่ย
It's you, yeah, boy, the one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms.
ไหนน้องนิกกี้เห็นอะไร นิกกี้เห็นอะไร ตัวอะไรนะ
หมา
หมามันทำไม
หมากินข้าว
หมากินข้าวนี่ นี่เห็นหมากินข้าว โอ้เยอะไหมนี่ มารอยายเติมน้ำมันนะครับนี่เรากลับมาถึงบ้านแล้วนิกกี้กินข้าว นี่กินข้าว ข้าวห่อสาหร่ายซื้อในเซเว่นนะ ข้าวห่อสาหร่าย ปลาแซลมอนย่างซีอิ๊ว แล้วก็อันนี้เครปนี่ที่ว่าแม่ให้ดูเราซื้อเครป แล้วอันนี้แม่ซื้อ ยำเล็บมือนางมากินนะคะน้องๆ นี่แล้วอันนี้ของหวานตบท้ายด้วย ลอดช่องค่ะ ลอดช่องน้ำกะทินะคะ นี่ อีกอันนึงของหวานอีกอันนึงคือ กล้วยบวชชีค่ะ นี่ ส่วนในกล่องนี้ก็คือกุ้ยช่ายนะคะ อันนี้คุณยายซื้อมากินกุ้ยช่าย น่ากินไหม นี่ กุ้ยช่าย แต่น้องนิกกี้กินเครปด้วยกินข้าวด้วยนะ โห
อันนี้สวย
โอเคไหนกินโชว์เพื่อนๆหน่อย โอ้โห อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย อ้ำเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห น้องนิกกี้ชอบกินเครป
คุณจะทำตัวแค่ให้
คุณยายครับซื้อเครปให้เหรอ เพื่อนๆอย่าลืมกินข้าวกันนะครับ กินข้าวเยอะๆจะได้แข็งแรง โอ้ยกินคำใหญ่เลย เอาออกมาหน่อย ออกมาหน่อย เดี๋ยวติดคอ เดี๋ยวติดคอนะ เอาออกมาก่อน กินได้เหรอคำใหญ่ เปื้อนมือด้วยโอ้โห กัดคำเล็กๆพอครับ กัดคำเล็กๆนะ
มันยืด
มันยืดเลยเหรอ อุ้ย เอากินน้ำกินน้ำค่ะ กินน้ำค่ะ เดี๋ยวน้องนิกกี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็ว บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องนิกกี้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
NickyNan Channel